เป็นการทำความสะอาดไกด์บานเปื่อยนะครับผมสิ่ง
ไกด์บานเปื่อยนะ สิ่งที่เราพบเนาะพอหลังจากการติดตั้งหรือจากการใช้งานนะครับ ตัวไกด์ตัวนี้จะเป็น Super Lean นะเป็น Super Lean แล้วก็ตัวกระจกจะเป็นกระจกใสมีพื้นผิวที่เรียบนะแล้วก็ตัว Super Lean เนี่ยก็เป็นพื้นผิวที่เรียบเหมือนกัน ซึ่งไอตัวไกด์เนี่ยมันอยู่กับพื้น ซึ่งความเสี่ยงในเรื่องของฝุ่นละอองนะแล้วก็น้ำยาเช็ดพื้นต่างๆ ที่มีการกัดกร่อนนะมันก็จะทำให้ตัวตัวอุปกรณ์เนี่ยสึกกร่อน
ครับผม
มันก็จะทำให้เกิดเสียงโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าไกด์อ่ะเสียงดังจะดังเอี๊ยดช่วงจังหวะเบรกจังหวะ
อืม
slow
อื
แต่
ม
การดังจะไปดังที่ชุดออโต้ชุดเครื่องด้านบน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีประสบการณ์เราจะรู้ทันทีเลยว่าถ้าดังแบบเนี้ยดังจากไกด์วิธีทำความสะอาดก็ไม่ยาก
อืม
เพียงแค่เรามีผ้าสะอาดหนึ่งผืนฟอกกี้นะฉีดกระจกหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ถ้าไม่มี
ครับผม
ก็วิธีการง่ายๆนะครับ เราก็ฉีดตัวฟอกกี้อาจกระจกเนี่ยทั้งด้านนอกด้านในอ่ะแล้วก็ที่ตัวไกด์แล้วก็พื้นไกด์ไล่สิ่งสกปรกออก แล้วก็ทำความสะอาดเลยง่ายๆ ปกติทั่วไป
อืม
อ่าทั่วไปเลย เพื่อให้ฝุ่นละอองที่จับอยู่เนี่ยหลุดออกนะครับ แล้วก็เศษที่มันอยู่ในร่องเนี่ยใช้ผ้านะทั้งสองข้างเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับนะแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับรอให้แห้งสักครู่ก็แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือไกด์มีชำรุดเสียหายไหมถูกชนมีการกัดกร่อนของน้ำยาถูพื้นไหมนะครับ
ครับผม
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกต วิธีการทำความสะอาดไกด์ตัวบานเปื่อยก็มีแค่นี้